สวัสดีครับวิภาวดี 60 ครับผม วันนี้เรามีรถเข้ามานำเสนอ 1 คันนะครับผม เป็นกระบะ TOYOTA HILUX REVO Single Cab นะครับ เป็นกระบะตอนเดียวนะครับผมปี 2015 เครื่อง 2.4 นะครับผม ตัวนี้เรามาชมรอบๆคันกันนะครับ ตัวนี้สีรอบคันสวยเดิมนะครับฝั่งนะครับผม สีด้านซ้ายสวยเลยนะครับผม ด้านท้ายสีสวยสดเลยนะครับตัวนี้ มาดูด้านขวานะครับผม ด้านขวามีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับ ของกระบะตอนเดียวนะครับ ด้านขวานะครับ โอเคครับผม ชมด้านหน้ากันครับตัวนี้ด้านหน้ารถสวยเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ สีเงานะครับตัวนี้ โอเค เรามาชม ด้านในตัวรถกันนะครับผม ด้านซ้ายนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะหนังนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ ตึงๆนะครับผม ตึงๆนะครับผมผ้าหลังคานะครับ สวยนะครับผม เบาะหนังนะครับ โอเคข้างหลังนะครับข้างหลังเบาะ โอเคตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมวิทยุ CD โรงงานนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวเป็นตัว Airbag คู่นะครับผม มาดูเคคอนโซลกันสวยนะครับเคคอนโซลสวยเลยนะครับ ตัวนี้ ไม่แตกไม่หักนะครับผม พื้นข้างล่างนะครับ ตัวนี้เงาเลยนะครับ โอเค ชมเม็ดอาร์คกันนะครับ เม็ดอาร์ตสวยเลยนะครับผม ซอกสวยนะครับด้านนี้ แผงประตูด้านหน้านะครับผม สวยนะครับไม่มีแตกหักนะครับผม มาดูกระบะนะครับผม กระบะสวยนะครับผม มีสติ๊กเกอร์โรงงานติดนะครับผมมันขูดไม่ออกนะครับตัวนี้ติดแน่นนะครับ ไม่อยากทำสีนะครับตัวนี้ มาดูด้านท้ายนะครับ มีกันชนท้ายนะครับคันนี้ ตัวนี้พื้นเดิมๆไม่มีแม็กไลเนอร์มานะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม พื้นเดิมๆนะครับผม ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับ โอเคครับผม พื้นเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวปิดนะ ดูยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่โอ้ ยางอะไหล่สวยเลยนะครับยังไม่ลงพื้นเลยนะครับตัวนี้ ยางอะไหล่มีนะครับ ดูด้านขวานะครับผม สีสวยงามนะครับตัวนี้ มีตำหนิริ้วรอยนะครับตรงเบียดนิดหน่อยนะครับ ตรงประตูก็มีนิดหน่อยนะครับ โอเค ดูด้านในกันนะครับทีนี้ ด้านในนะครับเบาะสวยนะครับ ตึงๆเลยนะครับผม ดูคอนโซลด้านนี้นะครับ วิทยุ CD เดิมโรงงานนะครับตัวนี้ มาดูเลขไมล์นะครับผม 125,293 กิโลนะครับตัวนี้ไมล์แท้นะครับผมไมล์แสนกิโลนะครับ เป็นกุญแจธรรมดานะครับผมไม่ใช่รีโมทนะครับตัวนี้ ผ้าหลังคานะครับ สวย ดูเม็ดอาร์ฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์สวยนะครับฝั่งนี้ครับผม โอเค ตัวนี้แก้วน้ำไม่มีแตกหักนะครับคอนโซลสวยนะครับ แอร์แบ็กนะครับตัวนี้พวงมาลัยแอร์แบ็ก เกียร์ธรรมดานะครับ พื้นสวยๆนะครับตัวนี้ โอเคครับผม ไปดูซอกฝั่งนี้นะครับสวยอยู่นะครับ แผงประตูนะครับ สวยนะครับได้ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ไปชมห้องเครื่องกันนะครับทีนี้ เดี๋ยวก่อนชมห้องเครื่องเรามาดู ล้อยางกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นยาง ไฟสโตนนะครับผมตัวนี้เป็นยางไฟสโตน 20570R15 นะครับผมยางปี 2021 นะครับผมยาง ดอกลึกเลยนะครับดอกยังหนาเลยนะครับผมดอกลึกเลยนะครับดีทั้ง4เส้นนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับตัวนี้ โอเคเรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับผม ตัวนี้ LR อยู่นะครับอยู่ครบนะครับผม LR อยู่นะครับผม ซอกสวยเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ สวยเลยนะครับตัวนี้เพจเดิมโรงงานครับผม น็อตไม่ขยับนะครับฝาเดิมนะครับผมจากโรงงาน สติกเกอร์เดิมๆเลยนะครับตัวนี้ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่นะครับผม น็อตฝั่งนี้นะครับ ฝาเดิมน็อตไม่ขยับนะครับตัวนี้ ดูห้องเครื่องกันนะครับ โอเคสวยนะครับผม ตัวนี้เป็นเบรก ABS นะครับ เบรก ABS นะครับตัวนี้ ที่ห้องเครื่องชัดๆนะครับผม หม้อน้ำสติกเกอร์โรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นแบตแท้จากโรงงานนะครับผมแบตแท้จากศูนย์นะครับโตโยต้านะครับ ตัวนี้แบตแท้เลยนะครับผม โอเคดูห้องเครื่องฝั่งนี้นะครับ ซุ้มนะครับซุ้มสวยนะครับผม ซุ้มสวยนะครับ ไฟหน้าแท้นะครับตัวนี้ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผม โอเคนะครับผม ตัวนี้เป็นรถ รีโว่นะครับกระบะตอนเดียวนะครับ single cab นะครับผมปี 2015 เครื่อง 2.4 นะครับผม 150 แรงม้า ถ้าใครสนใจนะครับผมดูรถได้ที่วิภาวดี 60 นะครับผมกทมนะครับ หรือโทรสอบถามนะครับ 092-493-9977 นะครับ ราคา 218,000 บาทนะครับผม ราคา 218,000 บาทนะครับผม ถ้าใครสนใจนะสอบถามได้นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับผม ขับขี่ดีนะครับ อัตราการเร่งนี่ บอกว่าดีเลยนะครับผมสุดยอดนะครับตัวนี้เอาไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนี่ได้เลยนะครับผม สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อจะได้ดูรถคันใหม่ๆเข้ามานะครับผมเรามีรถเข้าใหม่เกือบทุกวันนะครับ ทั้งกระบะและรถเก๋งนะครับทั้ง4ประตูก็มีนะครับ ขอบคุณครับ